สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องหลังบ้านทนายลุงพล สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ หลังจากที่ทีมทนายของเราได้พักยาวๆมาประมาณ สองสาม เดือนนะคะ คือในที่นี้มาพักของเราไม่ใช่ว่าเราไม่มีงานนะคะ ทุกท่าน ก็คือพักจากการทำคดีของลุงกับป้านะคะ แต่เราก็ลุยงานกันทุกวันนะคะ เรามีงานกันอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้ ถึงเวลาที่เราจะไปลุยกันต่อแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่กันยาวๆไปอีกนะคะ อยู่กันยาวเกือบเดือนนะคะ ก็คงลุยกันต่ออยู่ที่นั่นอีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็ดีใจนะคะ เราจะได้ไปต่างจังหวัดกันอีกแล้ว คือเอ่อไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยนะคะ ถือโอกาสไปทำงานซะมากกว่านะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพล ถึงแม้ว่าเราจะนานๆลงคลิป แต่ก็ยังมีอ่า เอฟ ซี ที่ยังคอยให้กำลังใจเราอยู่นะคะ ทีมงานของเราก็พร้อมทุกสถานการณ์นะคะ พร้อมลุยกันอย่างเต็มที่นะคะ หลังจากที่เราห่างหายกัน เราไม่ได้ไปทำงานที่มุกดาหาร ไม่ได้ไปทำคดีลุงกับป้า แต่ว่าเราก็พยายาม เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ทำ ทำงานศึกษาข้อมูลนะคะ ของลุงของป้ากันอยู่ตลอด งานอื่นเราก็ทำงานของลุงของป้าเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่คอยให้กำลังใจเราอยู่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เราจะเดินทางกันนะคะ ไปทำงานกันต่อ ทุกอยากจะบอกว่าทีมงานทุกท่านนะคะ พร้อมเสมอนะคะ พร้อมเสมอ แต่ว่ารอบนี้ก็เอ่อเราก็ไปกันไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามีบางท่านที่ติดติดภารกิจนะคะ ไม่เอ่อคือติดศาลเขาเรียกอะไรไม่รู้ไม่รู้เนาะ เอฟ ซี เรียกไม่ถูกนะคะ ก็คือมีนัดนะคะ มีนัดทำคดีอื่นๆด้วยนะคะ มีติดงานที่ศาลนะคะ เราไม่ได้ไปกัน ก็ใครที่ว่างแล้วก็ตัวหลักๆนะคะ ทีมงานที่เป็นทนายหลักๆก็ไปนะคะ ไปเหมือนเดิมนะคะ เราไม่ได้ทิ้งลุงทิ้งป้า แล้วก็ไปกันทำหน้าที่ของเรากันต่อนะคะ เราก็จะถึงเวลาที่จะทำงานกันอีก ให้กำลังใจกันนะคะ เอฟ ซี ให้กำลังใจกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับให้กำลังใจทีม ทนายของธรรมรังสีของเรานะคะ หลังบ้านก็เป็นตัวแทนนะคะอยากจะบอกว่าเราก็ลุยแล้วก็ทำงานแบบเต็มที่ นะคะเต็มที่ของเราทุกอย่างถึงแม้ว่าเราห่างหายไปประมาณสองหรือสามเดือนแต่ว่าเราก็ยังเก็บแล้วก็รวบรวมเอกสาร กันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้เดินทางไปก็พร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่คนสำคัญที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะทุกคนก็คือทีมทนายของเรานี่แหละหลายๆท่านนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนสำคัญของเรานะคะทนายปานค่ะทุกคน
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงพลทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้เราก็จะได้เดินทางไป ทำภาระหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ เราก็พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างครับพร้อมพร้อม ทั้งเอกสารทั้ง ที่จะไปซักค้านพยานโจทก์พรุ่งนี้นะครับทนายเรา ท่านประชัยชิงชัยกับทนายสงกานะครับ ก็จะเดินทางไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็ได้ข่าวมาแว่วๆว่ามีคน ว่าทีมทนายธรรมรังสีจะเทป้าป้าแตนนะครับ ที่จริงไม่มีครับ ทีมทนายธรรมรังสีไม่มีเทครับ มีแต่จะเดินหน้าให้ได้ ความสำเร็จตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ ไม่ไม่มีเทครับทานตะวันไม่มีเทครับทานตะวันมีแต่เวงบานครับไม่มีเทมีแต่ไปข้างหน้าครับ ถ้าจะเทมันมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเราได้รับมอบหมายหน้าที่มาแล้ว ครับ ของธรรมรังสีถ้าได้รับมอบหมายหน้าที่มาก็จะดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายจากลูกความของเราได้ที่ไว้วางใจได้รับให้เราเป็นผู้ ว่าคดีความให้นะครับก็ ก็ให้ทัก เอฟ ซี ทุกคนสบายใจได้ครับในเรื่องคดีพรุ่งนี้ก็ จะได้รับฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ด้วยนะครับช่วงเช้าเหมือนกันก็อาจจะได้ข่าวดีนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นข่าว
อาจจะได้ข่าวดีนะครับผมบอกว่าอาจจะได้ข่าวดีนะครับ
ข่าวดีใช่ไหม
ไม่ไม่ผมว่าในในใจของผมนะ รับรองพวกนี้ไม่ได้รับข่าวร้ายแน่นอนครับครับ
เอกสารพร้อม
ทุกอย่างทุกอย่างนะฟังคำพิพากษา
คนพร้อมใจพร้อมไหมคะ
ฟังคำพิพากษาพวกนี้เช้าเนี่ยผมว่าทุกคนอาจจะได้เฮก็ได้ครับแต่ไม่มีความว่าเสียความรู้สึกน่าจะเป็นอย่างนั้นครับอย่างมากก็ยืนครับไม่มีมีไม่มีคำว่าจำคุกครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะลุงคะกายพร้อมใจอะไรนะเอกสารพร้อมกายพร้อมใจพร้อมด้วยไหมคะ
ใจพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
โอ้โหอยากจะไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะแต่พอดีว่าวันนี้เราติดภารกิจ
อยากจะไปตั้งเมื่อวานแล้วครับ ครับ
ที่ศาลนะคะ
ครับวันวันนี้ก็ยังทนายสุรชัยกับทนายสงกาก็ยังว่าคดีความอยู่ที่ศาลแพ่งอ่าศาลอาญาจังหวัดนนทบุรีไอ้ทนไอ้จังหวัดนนทบุรีครับแล้วก็ เพิ่งจะเพิ่งจะรู้สึกว่าเมื่อกี้โทรศัพท์มาเพิ่งจะลงจากศาลครับขออนุญาตศาลเอามากลับมาก่อนครับก็เราติดภารกิจนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมีเวลาว่างไปนอนค้างคืนสามคืนสี่คืนไม่ใช่ครับของของเรานี่เต็มเต็มเปี่ยมครับตารางตารางว่าความของทนายทำรังสีตารางบางวันเช้าบ่ายเช้าบ่ายเช้าบ่ายด้วยครับก็สำหรับทนายของลุงพลเนี่ยเรานัดนัดว่าไว้ก่อนอยู่แล้วมันก็เป็นวันว่าง ถ้าไม่นัดไปก่อนก็ไม่มีวันว่างครับแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับพระทนายธรรมรังสีไม่มีเทครับเพราะว่าได้นัดไว้แล้วแล้วก็เตรียมความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างครับเอาเอากันประมาณนี้ก่อนครับก็พอดีเวลาเดินทางก็จะใกล้ไปถึงแล้วครับขอบคุณครับ
เอฟ ซี คะทนาย ขอเรียกแบบว่าเป็นกันเองนะคะในนามของทนายปานนะคะ ก็หลังบ้านเองยังไม่รู้เลยนะคะว่าข่าวดีที่ทนายพูดเมื่อกี้คืออะไรนะคะทุกคนก็รอลุ้นกันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะและหลายท่านอาจจะรู้เพราะว่า เอ่อ คือยังไงอะ เราไม่ได้ไป ดูข่าวกับทนายปานตรงนั้นนะคะก็เลยไม่รู้เนาะว่าว่า ว่ามันคือข่าวดีอะไรนะคะก็ให้ เอฟ ซี รอลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะตามที่ท่านทนายปานได้บอกไปนะคะขออนุญาตเรียกแบบ เอ่อกันเองนะคะเรียกง่ายๆจำชื่อง่ายๆกันนะคะ เอฟ ซี ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ ไว้วางใจสำนัก กฎหมายธรรมรังสีของเรานะคะแล้วก็ไว้ใจทีมงานของเราทุกท่านนะคะในหลังบ้านเองก็จะบอกว่าเราทำงานกันอย่างเต็มที่จริงๆค่ะหลายๆข่าวที่ออกมาก็ ใครจะพูดอะไรก็ปล่อยเข้าไปเนาะเราก็ทำงานของเรานะคะทุกท่าน ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ อย่าลืม ผลิตภัณฑ์ เอส เค ของหลังบ้านด้วยนะคะจะเป็นชาเขียวชาไทยนมชมพูหรือสบู่สมุนไพรของเรานะคะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามา สนับสนุนด้วยนะคะหรือเข้ามาติดตามเพจ เอส เค แปดแปด Shop ของหลังบ้านด้วยนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า หรือแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 เจ เล็กสองตัวนะคะ สุดท้ายท้ายสุดของคลิปนี้นะคะอยากจะบอกว่า กายพร้อมใจพร้อมทีมงานพร้อมลุยแล้วค่ะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้เราจะลงไว้แค่นี้นะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ